สวัสดีครับ วันนี้มีสาระดีๆจะมาเล่าให้ฟังอีกเช่นเคย ทุกคนเคยสงสัยกันบ้าง หรือไม่ว่าสิ่งต่างๆ รอบๆตัวเรานั้น ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้ สัมผัสไม่ได้ หรือมองเห็น และมองไม่เห็น หากจะพูดถึงสสารรอบๆตัวเรา โดยทั่วไปแล้วบนโลกของเรา การมีอยู่ของสสารจะอยู่ใน3สถานะคือ ของแข็ง ของเหลว และก๊าซ แต่ในอวกาศ 99.9% สสารปกติจะอยู่ในรูปแบบที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง นั่นคือ พลาสมา ก๊าซนี้เกิดจากไอออน และอิเล็กตรอนที่หลวม จะอยู่ในสถานะซูเปอร์ชาร์จ หรืออยู่ในระดับสูงกว่าก๊าซทั่วไป เมื่อสสารถูกทำให้ร้อนจนถึงอุณหภูมิสุดขั้ว หรือถูกมัดด้วยกระแสไฟฟ้าแรงสูง แม้ว่ามันจะไม่ค่อยมีปฏิกิริยากับพลาสมา แต่เราก็เห็นมันตลอดเวลา จึงถือได้ว่า พลาสมานั้นจัดได้ว่าเป็นสถานะที่ 4 ของสสาร เนื่องจากมีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างไปจากสถานะอื่นอย่างชัดเจน และดวงดาวทุกดวงบนท้องฟ้ายามค่ำคืน รวมทั้งดวงอาทิตย์ ส่วนใหญ่ทำจากพลาสมา บางครั้งก็ปรากฏบนโลกในรูปของสายฟ้า และในป้ายนีออนเมื่อเปรียบเทียบกับก๊าซ ซึ่งอนุภาคแต่ละอนุภาคเคลื่อนที่ไปมาอย่างไม่เป็นระเบียบ พลาสมาสามารถทำงานรวมตัวกันได้เป็นกลุ่มก้อน มันสามารถนำไฟฟ้าและได้รับอิทธิพลจากสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งอยู่ภายใต้แรงเดียวกัน อย่างเช่นแม่เหล็กที่ติดกับตู้เย็นของคุณ สนามแม่เหล็กเหล่านี้ สามารถควบคุมการเคลื่อนที่ของอนุภาคที่มีประจุในพลาสมา และสร้างคลื่นที่เร่งอนุภาคให้มีความเร็วมหาศาล ในอวกาศเต็มไปด้วยสนามแม่เหล็กที่มองไม่เห็นซึ่งกำหนดเส้นทางของพลาสมา และรอบโลกมีสนามแม่เหล็กเดียวกันที่ทำให้เข็มทิศชี้ไปทางทิศเหนือนำพาผ่านพื้นที่รอบโลกของเรา บนดวงอาทิตย์สนามแม่เหล็กจะปล่อยเปลวสุริยะและพ่นพลาสมาโดยตรง หรือที่เรียกว่าลมสุริยะ ซึ่งเดินทางผ่านระบบสุริยะ เมื่อลมสุริยะมาถึงโลก มันสามารถขับเคลื่อนกระบวนการที่มีพลัง เช่นแสงออโรรา และสภาพอากาศในอวกาศ ซึ่งหากแรงพอก็สามารถสร้างความเสียหายให้กับดาวเทียม และการสื่อสารโทรคมนาคมได้ เป็นไงบ้างล่ะครับ ถึงแม้สภาพแวดล้อมรอบๆตัวเรา จะมีสิ่งต่างๆมากมาย แต่มนุษย์ก็ยังต้องการศึกษาค้นคว้าหาคำตอบอยู่อีกมากมาย เพื่อสนองประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติต่อไป หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดแชร์ กดถูกใจ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วพบกันใหม่กับสาระน่ารู้ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ